สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสุขุสุขคนค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
ค่ะ
สวัสดี เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง รวมไปถึงสวัสดี เอฟ ซี ช่อง YouTube และก็ Facebook Fanpage ดีเจสาวน้ำยืนอีสานออนซอนเบิร์ดสุภูสุคนนะครับพี่น้องนะครับ
แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี เอื้อยจินตหรา พูนลาภค่ะ
โอ้ <laughs> นักร้องสาวเสียงพิณบ่จินตลาพูนลาภเนาะ
<laughs> หมอลำสาว หมอลำสาวเสียงพิณจินตหรา
อืม
พูนลาภ สาวสองพันปี
ป๊าด
ผมหน้าม้าขาลำเทียน
อายุเราปานนั้นละบ่สองพันปี
เว้าเรื่องเพิ่นดูแลสุขภาพ
โอ้
เห็นเลาคือจั่งเฒ่าบ่เป็นบ่
เปรียบเทียบ <laughs> เปรียบเทียบบ่
เห็นบ่ เห็นเลาคือจั่งเฒ่าบ่เป็น เห็นเลาส่ำใดก็ส่ำนั้นอยู่คือเก่า
โอ้
แล้วก็ อ่า หุ่นเลาน่ะ
อืม
ขนาดเรานี่น้องนุ่งรุ่นใหม่ใหญ่ทีหลังนี่ แต่ว่าตอนนี้ใหญ่กว่าล่ะ
เอ้า
ใหญ่กว่าไปทางข้าง
เอ้ยแล้วดมเอาเนาะเจ้าละ
<chuckles> โอ๊ยเนาะ ก็เอิ้นว่ากินเนาะ ก็กินเอา กินเอา กินเอา แต่กี้ แต่กี้ยืนถ่ายรูปกับเอื้อยเลานี่
<laughs> ซ้ำๆกันเออ
โตน้อยกว่าเลาเดะ เออโต โตส่ำส่ำกันแล้วก็โตน้อยโตน้อยกว่าเลาจ่อยกว่าเลาอะนะ
เตี้ยกว่า หุ่นกับ
บัดทีเดียวนี่ป๊าดแหม เลายังขาลำเทียนอยู่คือเก่าเราล่ะขาต้นกล้วยแล้ว
อืม <laughs> ขากกล้วยว่ะ
ขากอกล้วย ขากกล้วยแล้วซุมื้อนี้
นี่ล่ะ
เว้าเรื่องเพิ่นจะมา
เออ
featuring อา มาร้องเพลงคู่กันกับอีหล่าอุ๋งอิ๋ง
เอ้า เห็นแล้วได้นี่
ก็เห็น
เห็นเพิ่นโพสต์แล้วได้นี่
ก็สิย้ำอีกนี่ล่ะเว้าไปสองสามคลิปแล้วล่ะ
นี่นี่นี่ ชื่อเพลงนี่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 
จ้ะ ชื่อเพลงส่างบ่สมน้องฮักอ่า
อืม นี่
ค่ะ ส่างบ่สมน้องฮัก แล้วก็มื้อวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์นี้ เพิ่นจะควงแขนอีหล่าอุ๋งอิ๋งมาถ่าย เอ็ม วี หน้าศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสาน
อืม
เราก็เว้าไปแล้ว
อืม แต่ว่าขนาด
สาวน้ำยืนแม่เว้าไปแล้วคลิปหนึ่ง
ขนาดบ่ทันได้ถ่าย เอ็ม วี เด้พี่น้อง
ค่ะ
เพิ่นโพสต์มาแล้วเด้
ก็เพิ่นโพสต์มานั่นล่ะ
ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ค่ะ
ส่างบ่สมน้องฮัก
ค่ะ
นะครับ จินตหราปะทะอุ๋งอิ๋ง
จ้ะ
ทั่ว
ทั่วโลกว่าซั้น
โลก
ก็หมายถึงว่าเพิ่นจะปล่อย เพิ่นจะปล่อยเพลงปล่อย เอ็ม วี วันที่
เออ
ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์เห็นบ่อันนักข่าวสัมภาษณ์เพิ่นน่ะ
อืม อืม
อ่า จากลูกทุ่งสแควร์บ่ สัมภาษณ์เพิ่น อันตาฮักเนาะ รูปเลาน่ะ ใช่ค่ะ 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 เบิดเลย พี่น้องเอ้ย ส่างบ่สมน้องฮัก
เออ
จั่งท่าฟังเพิ่นคือสิว่าเนาะ ว่าเพิ่นตอบหยังผู้นักข่าวน่ะนะ เออ
เออ
ตอบหยังผู้สื่อข่าวไป อันเขาถามหยังมาก็มีแต่ใช่ค่ะ เลาก็สิว่าแม่นค่ะ แม่นค่ะ แม่นค่ะ เบิดใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ สุดท้ายเลาก็เขียนชื่อเพลงไว้ ส่างบ่สมน้องฮัก เอ้า
ก็ถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่แบบ รวดเร็วเนาะ
ค่ะ อุ๊ย เนาะ
เพราะว่าคุยกันบ่โดนเด้
กะกะ
แป๊บ ๆ ๆ สิได้ฟังแล้วเด้ สิได้เบิ่งแล้วเด้บัดตานี้
<chuckles> ก็จักแล้วเพิ่นก็ภายในเนาะ ผู้บริหารเพิ่นก็อาจจะคุยกันโดนเติบแล้วล่ะ
เออ <chuckles> ก็แม่นอยู่ แต่ว่าหลังจากที่เราพอรู้ข่าวนั่นนะเออ
แต่เรานี่เห็นปุ๊บปับปุ๊บปับหน่อยหนึ่งก็ว่าชื่อ หน่อยหนึ่งก็ว่าชื่อเพลง
อืม
หน่อยหนึ่งก็
อืม อืม
แป๊บ ๆ ๆ ๆ น่ะจะได้เบิ่ง
ตอนแรกก็ว่าจินตหรา feat.
จ้ะ
อุ๋งอิ๋ง เออ
อา
บัดตานี้ก็ชื่อเพลงมา
ชื่อเพลงมา ชื่อมื้อปล่อยมา
ปั๊บ ๆๆสิถ่าย เอ็มวี แหละ
อา สิปล่อยแล้วจั่งซี้เนาะ
อืม
แต่เว้ามื้อไปถ่าย เอ็ม วี นี่แหม
วันที่
มีมื้อไปถ่าย เอ็ม วีนี่
สิบห้า
หลายคนถาม เห็น เห็นช่องหนึ่งเพิ่นไปถามอีหล่าอุ๋งอิ๋ง อัน อันอุ๋งอิ๋งคิดว่ามื้อนั้นสิได้ถ่าย เอ็ม วี บ่ว่าซั้น
<chuckles> ก็ต้องถ่ายล่ะเนาะ <laughs> เออ
<chuckles> อีหล่าตอบแบบนี้เลย อีหล่าว่าก็ก็ ก็ทำงาน
คนไปเฮ็ดงานก็ต้องทำงานล่ะเนาะ
ก็ต้องทำงานก็ต้องได้ถ่ายล่ะค่ะว่าซั้น
แม่น
อันคิดว่า เอฟ ซี จะหลายบ่ อ่า
มัน
อีหล่าก็เลยตอบว่า ค่ะ ก็เลยตอบว่า เอฟ ซี หล่าคิดว่า เอฟ ซี หล่านั่นไปแน่ๆอ่า
อืม
เพราะฉะนั้นหลายบ่หลายนั่นก็คือ แต่ เอฟ ซี หล่านี่ไปหลายแน่ว่าซั้น
ถามว่าหลายบ่มันก็แน่นอนอยู่แล้ว
ไปแน่นั่นนะไปแน่
คันมีแบบว่ามีมื้อที่ชัดเจน
แม่น
คือสองเทื่อที่อีหล่าเคยไปแบบมีมื้อชัดเจน
คือรู้ เออมีวันชัดเจน
แม่น เห็นเห็นบ่ล่ะ
จ้ะ
ขนาดเทื่อแรกเนาะ ก็ยังบ่ปานใด
ค่ะ
เทื่อที่สองบัดตานี้
จ้ะ
ป๊าดติโถ่ บัดตานี้แฮ่งถ่าย
จ้ะ
เอ็ม วี
จ้ะ
อืม บ่ได้เบิ่งอุ๋งอิ๋งผู้เดียวบัดตานี้
ได้เบิ่งเอื้อยจินตหรา พูนลาภนำ
แม่น คนสิส่ำใดสาวน้ำยืน
อา ก็ ก็บ่รู้คือ
เบิ่งติล่ะ
แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นรูปแบบคอนเสิร์ตนะคะพี่น้อง
อือฮึ
ก็คือเพิ่นมาทำงานเพิ่นมาถ่าย
ก็คือการถ่าย เอ็มวี ใช่
เอ็ม วี
อืม
แต่เราก็แอบลุ้นอยู่เดะ
อืม
เพิ่นสิไหว้ศาลแม่ฮันนี่ แล้วเพิ่นสิจับปิงปองบ่ <laughs>
ไอ้ไหว้นั่นไหว้แน่นอน <laughs> อันไหว้ก็คือล้านเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะ ไปฮอดก็ต้องไหว้
เพิ่น เพิ่นสิจับปิงปองบ่
เออ
เพิ่นสิจุดธูปบ่นี่ติ
อ้าว มันต้องมีนัยยะเดะสาวน้ำยืน
ฮะ จักแหล้วเนาะ
เป็นหยังคือบ่ไป สิบเจ็ด จั่งซี้
แม่นบ่
เออ
เอา ก็ได้มื้อว่าง
เป็นหยังต้องไป สิบห้า
ได้มื้อว่างตรงกัน
สิบเจ็ด ก็น่าสิว่างตรงกันอยู่ <laughs>
บ่แหล้ว เพิ่นหามื้อว่างแล้ว ได้มื้อว่างตรงกันมันก็พอดีพอดีเนาะจั่งใดก็จับให้แหน่เถาะเนาะ
เออ เออ เกิด
เพราะว่า
เกิดจับแล้วมันออกบัดตานี้
อ้าว ออกก็ดังเลย กะ ก็บอกคลิปก่อนนี่สาวน้ำยืนบอกพี่น้องไว้แล้ว
มันสิเป็นจั่งใด
ว่า สิบห้า สมมุติเพิ่นมาถ่ายเอ็ม
อืม
วี เพิ่นมาไหว้ศาลแม่ฮันนี่
เกิดเพิ่น
เกิดเพิ่นจับปิงปองหรือว่าเพิ่นจุดธูป
อืม
เกิดพี่น้องโชคดีหมาน
อืม
อ่า วัน วันที่ สิบหก เนาะพี่น้องโชคดีหมาน
อืม
วันที่ ยี่สิบเอ็ด เพิ่นปล่อย พี่น้องลางานปั่นยอดวิวให้เพิ่นเลย
พู้นน่ะ เห็นบ่ล่ะ
เพราะว่าหมานแล้วเด้ รวยแล้วเด้
อืม
บ่ต้องไปเฮ็ดแล้วงาน
แม่น
อุ๊ย บ่แม่น
เพลง <laughs> เพลงมันก็จะดังไปเอง ดังโดยอัตโน
เว้าเล่นเว้าเล่น
หือ
เฮ็ดคือเก่านั่นล่ะงาน
เดง ดังโดยอัตโนมัติเนาะเพลงเนาะ
อืม งานก็เฮ็ดคือเก่าเด้อพี่น้อง แม่นรวยแล้ว แต่ว่าก็ขอหยุดจักมื้อปั่นยอดวิวให้เพิ่น
โอ้
เอาให้แบบ หนึ่ง มาแรงภายในไม่กี่ชั่วโมง อ่า หนึ่งล้านวิวภายในไม่กี่ชั่วโมง ชั่วโมงแรกเลยแฮ่งดี แล้วก็ให้ติดอันดับโลกไปเลยจั่งซี้
ป๊า
อ่า
ด
เราก็ท่าลุ้นแบบนั้น ก็เลยวางแผนไว้แล้วไงว่า
แสดงว่านี่ นี่ เพิ่นวางแผนไว้ เอาทั้งหมาน เอาทั้งม่วนเลยเดะนี่
แม่น
<laughs>
แม่น ทั้งหมานและม่วนนะคะ ไม่ใช่หมานะ เอาทั้งหมาน
อันนี่หมานี่หมา
ทั้งหมาน <chuckles> ประจำดอก เรื่อง นี้น่ะพี่น้องเอ๊ย
เออ
บ่ถูกแต่หมาเพิ่น
<laughs> ให้เป็นหมาก็เป็น เออบ่ถึกแต่เสาฮั้ว
โอ๊ยพี่น้อง
ให้เป็นเสาฮั้วเลาก็เป็นเสาฮั้ว <laughs>
คือ เราก็บ่ได้แบบว่าบ่ได้คิดว่า เออ มันต้อง มันต้องซื้อปานนั้นน่ะนะพี่น้อง คือพี่น้องบอกมามันก็สิบซาวโตเนาะ ลางเทื่อ
อืม
เราก็เลือกเอาแค่ตัวมักน่ะนะพี่น้อง มันเลยบ่ถูกค่ะ บัดตานี้ถ้าสิบซาวตัวนี่นะ ป๊าดเนาะ ถ้าซื้อนี่เอาตัวละบาทมันก็สิบบาทแล้วเดะ
อ้าว สิบบาท เขาจ่ายบาทละเท่าไร
จักล่ะ
<laughs>
<laughs> มันก็คือการลงทุนบ่เอาเอาเอาพี่น้องก็เอาให้โชคดี
ก็สิเอาส่ำนั้นอยู่ติ
เอาให้โชคดีจักล่ะ ลุ้นกันเนาะ
อืม
แต่ว่าจริงๆเพิ่นก็มาทำงานค่ะพี่น้องมื้อนั้น
อืม
ถ้าพี่น้องจะไปก็คงจะอยู่ในระยะเขตที่แบบว่า อ่า เพิ่นก็คงจะกันพื้นที่เนาะเพิ่นอาจจะถ่ายตรงหน้าศาลหรืออิหยังจั่งซี้นะ
อืม
ก็ ก็บอกกับพี่น้องไว้
แต่คิดว่า
จ้ะ
คลื่นมหาชนคนฮักอุ๋งอิ๋ง
ก็น่าจะไปอยู่
คือสิแม่นเต็มอาญะ
พี่น้องเอ้ย เอาจั่งซี้ซะ ขนาดเพิ่นบ่ได้มาถ่าย เอ็ม วีถ้าวันที่สิบห้า
อืม
สิบหกเนี่ย คนก็ อาญะอยู่ อยู่หน้าศาลแม่ฮันนี่น่ะ
แม่น
คือต้องเว้าว่าคนเฮาเนี่ย มาไหว้ศาล มาจุดธูป มาอิหยังเนี่ย คือได้โตบ่คือกันเด้พี่น้อง
อืม
ต่างคนก็ต่างจุดดวงไผดวงมัน สาวน้ำยืนนี่บ่เคยถูกจักเทื่อ อ่า แต่คนที่ถูก ถูกอยู่แล้ว ถูกแล้วถูกอีกก็มี แม่นบ่
ก็แล้วแต่ดวงเนาะ
ก็แล้วแต่ดวงคนเท่านั้น อันตัวนี้พาลุ้นดอกว่าว่าเพิ่นสิจับบ่ แต่ยืนยันแน่นอน
อืม
สิบห้า
ถ่ายเอ็ม
กุมภาพันธ์ ถ่าย เอ็ม วี
ยี่สิบเอ็ด
เดี๋ยว ถ่ายเอ็ม
อืม
วี เพลง
อืม
ส่างบ่สมน้องฮัก
อืม
ไหว้ศาล
อืม
ไหว้ศาลแม่ฮันนี่
และ
และวันที่สิบ ไม่บ่เป็นสิบ วันที่ยี่สิบเอ็ด
ก่อนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ด
กุมภาพันธ์ อะไร
สิบห้า นี่
ถ่าย เอ็ม วี
ถ่าย เอ็ม วี ไหว้ศาล
ค่ะ ค่ะ
และ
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 บ่ บ่ฮู้
<laughs> เราคาดว่า
เฮาบ่ฮู้ หม้องนี้ก็เลยบ่กล้าเว้าพี่น้องจักเพิ่น
เออน่าจะ
เพิ่นมาไหว้ศาลน่ะไหว้แน่นอน เออ เพิ่นสิจับปิงปองบ่นี่พี่น้องไปลุ้นเอาเอง แล้วก็วันที่ยี่สิบเอ็ดเพิ่นปล่อยเพลงพร้อมกันทั่วโลกเนี่ยพี่น้องก็ตาม ตามลุ้นตามเชียร์เป็นกำลังใจย้ำๆอีกเทื่อนึง
อืม
อ่า คลิปนี้มาย้ำอีกเพราะว่าก่อนอันนี้สาวน้ำยืนเว้าคลิปไป สองสาม คลิปแล้วเว้าอยู่ผู้เดียว
อืม
ปัตตานีมีหมู่มาซอยพี่น้อง หมู่เด้ค่ะนี่
หมู่
<laughs>
หมู่ในเฟซ <laughs>
เห็น เห็น เห็นหยังก็ตะกี้น่ะอีหลาว่าจังได๋ก็อีหลาอุ๋งอิ๋งอ๋อตอนตะกี้น่ะพอหยุดอีหยังน่ะเนาะขอเป็นหมู่ในเฟซเนาะอันหลาก็บ่กดรับแล้วว่าซั่นเพราะว่า <laughs> หลาเพราะว่าพ่อบ่แม่นหมู่หลาเด้ว่าซั่นอัน <laughs> พ่อเป็นพ่อสร้างบ่มีปุ่มเพิ่มพ่อ <laughs> ต้องมีปุ่มเพิ่มพ่อพ่อนอนแหน่พ่อหยุดแหน่อิหยังแต่แรกๆอะนะขอเป็นหมู่เพิ่นคือเห็นคำเว้าอีหลาแหมพี่น้องตาฮักเนาะก็บ่มีปุ่มเพิ่มพ่อเนาะเพราะฉะนั้นพ่อมาขอเป็นหมู่หลาก็บ่รับแล้วว่าซั่นเพราะว่าพ่อบ่แม่นบ่แม่นหมู่
เออ อืม
พ่อคือพ่อ
ปุ่มปุ่มเพิ่มเพื่อน
ไม่ ต้อง ต้อง
ปุ่มเพิ่มพ่อ
ต้องบอก ต้องบอก
โอ้ย
<chuckles> เนาะต้อง
คิดได้จั่งใด
ต้องมีปุ่มเพิ่มพ่อด้วยนะคะ
เออ <laughs>
สำหรับอุ๋งอิ๋งต้องมีปุ่มเพิ่มพ่อ เพิ่มแม่จังซี่แม่นบ่
เออ <chuckles>
<chuckles> ไปขอเป็นหมู่บ่รับเด้อพี่น้อง
โอ๊ย จั่งแม่นคักหลาย เออ จั่งใดก็
แต่ <chuckles>
เนาะ วันที่
ความตาฮักของลูกสาว
สิบห้า นี้นะครับ
จ้ะ อ่ะ
เราคิดว่าคลื่นมหาชนคนรักอุ๋งอิ๋งนะครับ
อุ๋งอิ๋งและจินตหรา
อืม จะพากันไปเป็นกำลังใจ
น่าจะ ให้เพิ่นไปเบิ่งเพิ่นถ่ายเอ็มวีอ่านะ
ในการทำงานถ่าย เอ็มวีนะครับที่หน้าศาลแม่ฮันนี่นะครับส่วนเราสองคนก็จะหาบักโมไปขาย
ค่ะค่ะ <chuckles> เพื่อมันฮ้อนบ่ <chuckles> เอาละขอบคุณค่ะพี่น้องค่ะ
<laughs> เออ เราก็จะแช่เย็นไว้ให้มันเย็นๆเนาะ
<chuckles> ขอบคุณค่ะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮง ฮักแพงแบ่งปันนะคะ
<laughs>
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ
แตงโม แตงโม จินตหรา ก็คือได้เนาะ เป็นตาเอาบักโมไปขายเนาะ
<laughs> แม่น
เออ
<laughs>